ครับวันนี้ อยากจะแลกเปลี่ยนกับท่านถึงเรื่องของแก่นสำคัญของหลักสูตรต่างๆนะครับผมก็มีทำหลักสูตรหลากหลายครับแต่ถ้าเป็นหมวด เกี่ยวกับทางด้านการโค้ชชิ่งแล้วนะฮะ แก่นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่ว่า วันนี้ หลักการของการโค้ชชิ่งอยู่ตรงไหนครับ หลักการของการโค้ชชิ่งอยู่ที่ว่าวันนี้ครับตัวโค้ช สมมติทุกท่านจะเป็นโค้ชนะครับท่านต้องเชื่อครับว่า น้องๆยังมีศักยภาพเหลืออยู่ครับ มีความรู้ความสามารถที่ยังไม่ได้ถูกเอามาใช้ โค้ชมีหน้าที่เป็นผู้ไปดึงศักยภาพเหล่านั้นออกมา ให้กับน้องครับน้องจะได้พัฒนาตัวเอง หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองออกไปได้ ดังนั้นโค้ชจำเป็นที่จะต้อง จับถูกนะครับจับถูกน้องนะฮะจับถูกน้อง ให้เห็นว่าวันนี้นะครับเขาอาจจะมี ข้อด้อย ข้อเสียบางเรื่อง แต่หน้าที่ของเราครับ ต้องจับถูกเขาครับยอมรับในความเป็นเขาถ้าเราจับผิดเราจะไม่สามารถโค้ชเขาได้ครับเพราะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าทำไม เราถึงไม่ยอมรับในตัวเขา แกนต่อมาครับเป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ครับ มนุษย์ทุกคนชอบคำชมครับมนุษย์คนอยากได้รับการยอมรับมนุษย์ทุกคนอยากให้ผู้อื่นเห็นคุณค่า ดังนั้นวันนี้ เรา ทำอย่างไรครับ ให้น้องรู้สึกว่าเราชื่นชมเขายอมรับในความเป็นเขา หลายคนบอกโหอาจารย์แต่มันไม่ไหวจริงๆนะไม่กระตือรือร้นขี้เกียจอย่างนั้นเลย หาเจอครับสาเหตุของการขี้เกียจอยู่ตรงไหนครับ กระบวนการในการโค้ชชิ่งเหรอครับกระบวนการในการโค้ชชิ่งคือ วันนี้ต้องทำให้น้องมองเห็นตัวเองครับเขาบอกว่าคนจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อ เห็นประโยชน์หรือกลัวถูกลงโทษ โค้ชมีหน้าที่ทำให้เขามองเห็นตัวเอง ยอมรับในความเป็นเขาให้ได้นะครับและหลังจากนั้น ก็จูงใจให้เขา เกิดการเปลี่ยนแปลง กระตุ้นครับกระตุ้นให้เขาเปลี่ยนแปลงให้ได้หลักสูตรของโค้ชชิ่ง ท่านจะมีเทคนิคในการไปกระตุ้นให้น้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ครับ ขั้นตอนต่างๆเทคนิคต่างๆในหลักสูตรมีค่อนข้างละเอียดครับแต่วันนี้ผมคงจะนำเสนอแค่แก่น เทคนิคในการโค้ชชิ่งเหรอครับ มีอยู่ สามสี่ เรื่องครับเช่น questioning การใช้คำถาม วันนี้เราใช้คำถามได้ดีแค่ไหนครับ เช่น ทำไมเธอถึงไม่ ยอมพัฒนาตัวเอง ทำไมเธอถึง ขี้เกียจ ทำไมเธอถึงไม่รับผิดชอบ พูดอย่างนี้เขาไม่ยอมรับครับ เพราะเราไปสรุปแล้วว่าเขาขี้เกียจเขาไม่รับผิดชอบ เขาไม่ขยัน คำถามที่ดีคือคำถามเพื่อกระตุ้นให้เขาคิดมองเห็นตัวเอง เช่น เธอรู้ไหมว่าวันนี้เธอแตกต่างกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนเธอมีความขยันมากนะ เธอติดตรงไหนเหรอ ทำไมช่วงนี้เธอถึงไม่สามารถส่งงานได้ทันตามกำหนด เห็นไหมครับ คำถามคือ เธอรู้ตัวไหมว่าวันนี้เธอใช้ศักยภาพของตัวเองไปยังไม่ครบ เธอยอมรับไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพราะเหตุใดที่เธอทั้งไม่รับผิดชอบนะครับ งั้นคำถามเหล่านี้ก็เป็นคำถามที่ช่วยให้เขายอมรับและมองเห็นตัวเอง หลังจากนั้นก็ต้องใช้คำถามกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เธอคิดว่าเปลี่ยนครั้งนี้แล้ว เธอจะได้ประโยชน์อะไรครับ อันนี้ครับคำถาม ในหลักสูตรก็มีตัวอย่างคำถามให้ค่อนข้างเยอะครับ ให้ทุกท่านสามารถที่จะนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้กับของตัวเองได้ ต่อมาครับ เทคนิคที่สองคือการฟังอย่างตั้งใจครับ วันนี้ผู้บริหารหลายคนหัวหน้างานหลายคน ฟังน้องน้อยครับ ไม่ค่อยได้ฟังน้องเท่าไหร่นะฮะ จริงๆแล้วหัวหน้างานที่เป็นโค้ชในบทบาทใหม่ ต้องฟังให้เยอะๆครับ วันนี้ครับฟังครับว่าเขาพูดอะไร ไม่ได้ฟังว่าเขาพูดอะไรกับเรา เช่น พี่ผมทำไม่ได้ ค้นหาให้เจอครับ คำพูดของเขาคือเขาทำไม่ได้ เป็นเพราะเขาไม่มีความรู้ หรือเขากำลังเกี่ยงเรื่องของงาน ถามเขาซ้ำครับ ทำไมเธอถึงคิดว่าทำไม่ได้ เธอคิดว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เห็นไหมฮะ ใช้คำถามกระตุ้นให้เขาเกิดอยากเปลี่ยนแปลง แล้วก็รับฟังเขา พอเขาพูดปุ๊บต้องฟังเขาครับ อย่ามีคำตอบของตัวเอง เธอก็เอาแต่บอกเขาทำไม่ได้ เธอลองไปทำดูก่อนสิ อันนี้เราดุเขาแล้วครับ เราไม่ได้ยอมรับเขานะฮะ เทคนิคต่อมาครับ positive feedback คือการให้ข้อมูลป้อนกลับในเชิงบวก การให้ข้อมูลป้อนกลับในเชิงบวก เช่น เออ พี่ว่าเธอมีศักยภาพเหลืออยู่นะ เธอเคยทำได้นี่ โอ้เยี่ยมจริงๆ ไหนเธอลองดูสิ เธอคิดว่าวิธีไหนจะมี เธอคิดว่าจะทำวิธีไหนดี เธอมีคำจะปรึกษาอะไรพี่ไหม ไหนเธอลองคิดดูเองก่อนสิ เห็นไหมครับ positive feedback ครับ ไม่ใช่ตำหนินะฮะ ให้ข้อมูลที่เป็นจริง พี่เชื่อว่าเคยเธอเธอ เธอเคยทำได้นี่นะครับ เป็น positive feedback กับเขาไปนะครับ ให้กำลังใจครับ พี่ผมทำไม่ได้หรอก อืม อย่าเพิ่งยอมแพ้สิ ถ้าเธอทำได้ เธอเกิดความภาคภูมิใจไหม พี่มันยากจริงๆ งานยากเป็นเรื่องท้าทายหรือเปล่า พี่เคยเจองานยากนะ แต่พอพี่มองเป็นเรื่องท้าทายปุ๊บ เออ มันน่าสนใจจริงๆเลย พี่ทำไมเขาไม่ช่วยผมเลย เธอคิดว่าการที่เขาไม่ช่วยมีกี่สาเหตุ เขาไม่ว่าง เขาไม่รู้ เขาคิดว่าเขาทำไม่ได้ หรือเปล่า เห็นไหม เพราะงั้นให้กำลังใจเขาครับ เขาอยู่ในความคิดเชิงลบ เขาอยู่ในอุปสรรค เขาอยู่ในความกลัว หน้าที่โค้ชครับ ให้กำลังใจเขา ให้เขาก้าวข้ามอุปสรรคได้ด้วยตัวเขาเอง สรุปง่ายๆนะครับ บทบาทของโค้ชเป็นกระจกเงา ใช้คำถามรับฟังอย่างตั้งใจ กระตุ้นให้เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง สุดท้ายครับ ให้เขาเป็นผู้กำหนดเป้าหมายด้วยตัวเขาเอง ครับ แก่นหลักสูตรของการโค้ชชิ่ง มีประมาณนี้ รายละเอียดของหลักสูตรมีเยอะ รายละเอียดมีเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Coaching Skill to be good coach leader as a coach นะครับ พบกับรายละเอียดของหลักสูตรได้ที่เนื้อหาของคอร์ส Online สำหรับวันนี้แก่นหลักสูตรการโค้ชชิ่ง ขออธิบายไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกับหลักสูตรอื่นๆต่อไปในโอกาสหน้า สวัสดีครับ